สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพบกันนะครับพูดคุยทักทายกัน วันนี้นะครับมีประเด็นเรื่องของเขาบอกว่ารู้สึกตกรถนะครับทำยังไงดี ซึ่งผมไม่เคยตกรถเลยนะครับคำว่าตกรถเนี่ยใช้กับผมไม่ได้ นะครับเนื่องด้วยอะไรเนื่องด้วยวิธีการเล่นนะ ต้องแยกกันนะครับว่า แนวทางการเล่นเนี่ยมันมีผลกับตกรถหรือไม่ตกรถ บางท่านที่เล่นเก็งกำไร แนวโน้มหรือเทรนไม่ชัดเนี่ยเขาก็จะ ล้างพอร์ตหรือเคลียร์พอร์ตเพื่อจะทุ่มอัดนะครับ เวลามันเป็นขาขึ้นนะครับนี่คือลักษณะการเล่นของแต่ละคนนะครับถ้าเขาเล่นกันอย่างนี้นะครับถ้ามันผิดคาด มีโอกาสตกรถ ถูกไหมครับ นี่นี่นี่คือเขาเรียกว่าจริตแต่เราต้องมันก็มีหลักวิธีของมันนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกวิธีจะใช้ปนกันไม่ได้นะครับ ท่านที่เล่นเก็งกำไรนะครับท่านที่เล่น day trade เนี่ยถ้ามาฟังคลิปผมเนี่ยท่านอาจจะไม่พอใจหรือท่านอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่ามันเป็นคนละแนวคนละสไตล์ นะครับ ซึ่งสไตล์ผมแนวผมเนี่ยนะครับ ผมก็ ลองผิดลองถูกมานะครับจากเมื่อก่อนที่เป็นแมงเม่านะ ตอนหลังผมก็หาวิธีจนค้นพบว่าวิธีนี้สามารถที่จะอยู่รอดได้ในระยะยาวนะครับเน้นคำว่าระยะยาวนะ นะครับเพราะว่าผมเน้นถือหุ้นพื้นฐานต่ำ นะครับพื้นฐานดีแหละแต่ว่าราคาต่ำนะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราได้ทุนที่ต่ำแล้วผมจะถือยาวนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ผมจะเสียหายหนักๆเนี่ยไม่มีเลย นะครับนี่คือเป้าหมายผมผมไม่ได้หวังรวยไม่ได้หวัง capital gain นะครับผมหวังแค่ว่าทุกๆปี ผมจะได้ปันผลประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับพูดง่ายคือเราเหมือนเราออมหุ้นแล้วเราก็ได้ดอกเบี้ย นะครับแต่ที่เราจะไปฝากธนาคารนะครับเอามาซื้อหุ้นสะสมหุ้นนะครับได้ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะในทุกๆปีนะครับเป้าหมายผมอย่างนั้นบางปีอาจจะได้เยอะกว่าบางปีอาจจะได้ต่ำกว่าแล้วแต่ ผมถือเต็มพอร์ตนะครับตลอดเวลานะหุ้นผมทุกตัวผมผมไม่เคยล้างพอร์ตนะครับวิธีผมผมไม่เคยล้างพอร์ตเลย แต่ก็วิธีแบบนี้มันก็ไม่ได้รวยนะ มันไม่ได้รวย มัน ทำให้เราอยู่ได้ในระยะยาวนะครับคุ้ม ถ้าทุกท่านรู้จักเงินเฟ้อนะ เราจะมองว่าเราจะได้ผลตอบแทนมากกว่าเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อผมตีไว้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีเพราะฉะนั้นถ้าใครได้ ผลตอบแทนมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราถือว่าเราชนะนะครับ นี่คือความคิดผมนะครับเป้าหมาย mindset เราวางอย่างนี้ก่อน นะครับเรามีเป้าหมายอย่างนี้ก่อน ถ้าทุกท่านเป้าหมายไม่ไม่เหมือนกันนะ mindset ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านจะเล่นวิธีผมไม่ได้นะครับท่านจะรู้สึกอึดอัดท่านจะไม่ชอบ นะครับแต่ถ้าท่าน ชอบแนว day trade ท่านก็ต้องหาวิธีของท่านแนวทางของท่านหรือ เขาเรียกว่าไอดอลนะครับในด้านนั้นๆไปเลยนะครับแล้วก็ คนที่ประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆนะครับ ด้านเก็งกำไรใครบ้างที่เอาตัวรอดในด้านการเก็งกำไรได้นะครับท่านก็ไปเรียนรู้เทคนิคเขานะครับ แต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมก็มีเทคนิคส่วนตัวผมจะไม่ตามใครนะครับ ผมก็จะไม่เชื่อใคร นะครับผมเชื่อตัวเองนะครับผมหาพื้นฐานหุ้นแต่ละตัว นะครับพอผมหาหาพื้นฐานได้แต่ละตัวแล้วนะครับตามคลิปที่ผมได้อธิบายต่างๆนะครับทีนี้ก็มีมีมีหลายท่านนะก็ถามมาว่านะครับกิจการนะเช่นหุ้นตัวนี้นะครับ เอ็น วาย ที เนี่ย ถามว่า มีการขยายกิจการได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งในจุดนี้ผมผมจะขอไม่ตอบนะผมจะแนะนำท่านต่อไปว่าให้ท่านไปดูใน Opportunity Day นะครับ opp day ในเซตนะครับ opp day ตรงนี้นะครับมันก็จะมีลิงก์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ถ้าท่านมองไม่ชัดยังไงเดี๋ยวผมจะ copy ลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็คือมันจะมีเป็นวิดีโอบริษัทต่างๆนะครับ ให้เราสามารถไปนั่งฟังจากผู้บริหารเลยว่าเขามีแผน ยังไงนะครับในการนำพาธุรกิจนะครับหรือก็ ข้อมูลเชิงลึกต่างๆนะใน opp day เนี่ยมีหมดเลยนะครับท่านก็ไปฟังจาก ผู้บริหารนะครับโดยตรงเลยนะครับ ท่านจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องมามาฟังจากคนอื่นๆแล้วมันเผื่อมันแปลงแปลงสารผิดพลาดนะ นะครับมันก็ผิดไปเรื่อยผิดไปเรื่อยต่อยอดต่อยอดมันก็ไม่ดีนะ ให้เราไปหาที่แหล่งเลยนะครับก็คือ off day Opportunity Day นะครับในเว็บตรงนี้ในในเว็บไซต์มันมีอยู่แล้วนะครับหุ้นแต่ละตัวก็จะมีลิงก์มีวิดีโอนะครับ ข้อมูลเชิงลึกต่างๆของตัวธุรกิจนั้นๆก็จะมีหมดนะครับ นี่คือมิติของ opp day ผมใช้บ่อยนะครับเพราะผมดูพื้นฐานแล้วถ้าพื้นฐานผ่านผมก็ไปดู opp day นะครับถ้าผู้บริหาร มีแผนนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ดูดีแล้วก็จะลงทุนนะครับซึ่งผมก็ดูหลายๆมิตินะครับมิติของกราฟมิติของเก็งกำไรมิติของข่าว แล้วก็เอามาเอามายำนะมันผสมในสมองเราเนี่ยยำกันนะครับ บางครั้งพื้นฐานบอกโอ้ยยังยังยังแพงอยู่แต่ว่าเอ้ยทิศทางเขาดีเติบโตรายได้ดีนู่นนี่นั่นบางครั้งบางทีเราก็ขยับนะครับบวกลบคูณหารไป บางครั้งมองว่าแพงแต่ก็ซื้อนะครับก็มีนะ บางครั้งมองว่าถูกก็ยังไม่เข้าก็มีนะ ไม่ใช่ว่าเราจะมองมุมเดียวนะครับ เราต้องมองหลายๆมุม นะครับถ้าผมมองว่าคุ้มนะครับผมคิดง่ายๆคือคุ้มไม่คุ้มถ้าคุ้มผมซื้อแล้วผมถือยาวนะครับ และถ้ามันลงมาอีกผมก็ไม่ขายนะผมก็จะซื้อเพิ่มเรื่อยๆทยอยซื้อแต่ว่าทุกๆสิบ ยี่สิบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยซื้อเพิ่มนะไม่ใช่ว่าจะลงมา สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ซื้อไม่ใช่นะ ผมรอดูเป็นไตรมาสนะครับดูงบ ซื้อครั้งหนึ่งก็รองบออกก่อนนะครับดูงบก่อนถ้างบยังดูดียังโอเคยังเสถียรก็ซื้อถ้างบแย่ก็ขาย นะครับนี่คือลักษณะของการลงทุนนะ แนวสไตล์แบบ ออมในหุ้น นะครับรับปันผลนี่คือสไตล์ผมนะครับ ถ้าท่านชอบแนวนี้ท่านมาตามทางนี้ ท่านก็ถือว่าถูกจริตกับท่านท่านสบายใจก็โอเคนะครับแต่ถ้าท่านเล่นตามผมและท่านอึดอัดท่านถือหุ้นได้ไม่นานนะครับท่านชอบชอบซื้อซื้อขายขายอย่างเนี้ยท่านก็ไม่เหมาะที่จะมาแนวนี้นะครับท่านก็อาจจะไปหา ด้านอื่นๆให้เหมาะกับท่านท่านเล่นยังไงก็ได้ให้ท่านมีกำไรนะครับและเอาตัวรอดให้ได้ในระยะยาวนะครับ การลงทุนผมก็สิบปีสิบกว่าปีแล้วนะครับก็ถือว่า ลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับผมก็เลยมั่นใจว่าวิธีที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ เรามาถูกทางแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทุนต่ำหุ้นลงมาต่ำกว่าทุนหรือเท่าทุนเนี่ยผมก็ซื้อเพิ่มนะครับ ถ้ามันขึ้นไปแล้วผมก็รับปันผล นะครับผมก็ไม่ขายถ้ามันแพงเกินไปบางทีผมก็แบ่งขายนะ แบ่งขายบ้างแล้วก็เอามาซื้อตัวใหม่นะครับ ตัวที่มันถูกๆคุ้มๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ตัวไหนแพงเกินไปผมก็แบ่งขายตัวไหน ลงมาต่ำผมก็ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นพอร์ตผมเนี่ยจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะครับมีขายตัวที่แพงแล้วก็ซื้อตัวที่คุ้มตัวที่ถูกเพราะฉะนั้นหุ้นผมเนี่ยมีหลายตัวนะ ผมถือหุ้นนะครับ มากกว่าห้าสิบตัวนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เหมือนใครนะครับหลายท่านบอกโอ้โหมันมันสเปะสปะมัน มัน มันไม่รวยนะครับมัน มันมันไม่ถูกแต่ผมมองว่า ผมไม่ได้หวังรวย เราหวังปันผล นะครับเพราะฉะนั้น มันมุมมอง mindset เรามีความสุขอย่างนี้นะครับออมในหุ้นเห็น ปันผลแต่ละปีมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับพอร์ตก็โตขึ้นโตขึ้น นะครับราคาลงมาบางครั้งก็ไม่ยังไม่ถึงทุนเดิมผมก็ยังรอต่อไปเพราะฉะนั้น ไม่มีคำว่าตกรถนะครับ แต่ถ้าท่านรู้สึกตกรถเนี่ยท่านอาจจะเล่นแนวไม่เหมือนกับผมนะครับ ไม่ได้คิดว่าเราซื้อรับปันผลนะครับไม่ได้มองว่าเราซื้อธุรกิจ แนวแนวแนวทางการเล่นผมเนี่ยผมเป็นเงินเย็นนะครับซื้อ ไว้ยามเกษียณ ยิ่งยิ่งนานวันยิ่งมันก็ยิ่งแบบ ปันผลยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับหุ้นก็เติบโตไปนะครับตาม ตามตัวธุรกิจนะครับแต่ธุรกิจไหนที่มันค่อนข้างที่จะมันถดถอยผมก็ ขายออกนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ ไม่เคยตกรถไม่เคยล้างพอร์ต มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ทุกท่านก็ลองไปปรับใช้ดู ครับ ตัวไหนแพงเราก็ขายตัวไหนถูกเราก็ซื้อ ครับ โอเคครับมาแชร์ประสบการณ์กัน ขอทุกท่านเอาตัวรอดให้ได้นะครับในระยะยาวนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ